สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เรารู้สึกดีมาก แล้วก็สิ่งที่ได้รับกลับมาก็ได้รับมาหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติ แล้วก็เรารู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างในตัวเปลี่ยนไป เรามองโลกนี้ละเอียดมากขึ้น สำหรับวันนี้ชอบเป็นการเดินป่าค่ะ เพราะว่าไม่เคยได้เข้าไปในป่าคนเดียว แล้วก็ได้มองทุกอย่างด้วยความละเอียดมากขึ้นค่ะ
กิจกรรมที่ได้เข้าร่วมก็มีการจับกลุ่มคุยกันเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีการพาไปเดินป่า พาไปออกสำรวจ หรือว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ให้อยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนะครับ กิจกรรมที่ชอบก็คือ การเดินป่านะครับ ที่ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ให้เราสัมผัสกับธรรมชาติ ให้เราแบบได้โฟกัสกับสิ่งรอบข้างของตัวเองนะครับ
สิ่งที่ได้จากกิจกรรมในวันนี้นะคะ ได้ผ่อนคลายค่ะจากการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกสนุกเวลาที่ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะแล้วก็นั่งอยู่ใกล้ต้นไม้ค่ะต้นไผ่แล้วมันมีลมพัดผ่านก็จะได้ยินเสียงไผ่สีกันนี้ค่ะก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึก สงบขึ้น ชอบกิจกรรมที่ไป เดินดูดอกไม้ใบไม้ค่ะแล้วก็วาดลงไปค่ะแล้วก็ชอบกิจกรรมที่ contour ค่ะแบบไม่ต้องยกมือขึ้นวาดลงไปในกระดาษแล้วก็ มองดูของสิ่งนั้นแล้วก็ไม่ต้องมองดูกระดาษค่ะแล้วก็วาดไปเรื่อยๆเลยรู้สึกว่าเราสามารถแบบไปตามลายเส้นได้เลยแบบไม่ต้องกดดันหรือไม่ต้องเครียดกับมันแบบไปสบายๆ
กับกิจกรรมนี้สิ่งที่ได้นะคะก็คือเราได้รับฟังคนอื่นมากขึ้นค่ะ แบบเราได้เข้าร่วมในสิ่งที่เราไม่เคยทำเราได้ อยู่กับธรรมชาติมากขึ้น อยู่กับป่ามากขึ้นรับฟังผู้คนมากขึ้น สิ่งที่ชอบเลยคือ หินเจรจา ก็คือรู้สึกว่าจากคนที่แบบเป็นคนพูดเยอะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยรับฟังคนอื่นนะคะ แต่แบบว่าเป็นคนที่ ฟังคนอื่น แต่เราก็ชอบพูดแทรกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ เป็นคนฟังมากขึ้น เพราะว่ามีหินเนี้ยแบบว่าใครถือก็คือได้พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เลยรู้สึกว่า เอ้ย มันแบบ ก็ดีเหมือนกันนะ การได้ฟังคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ได้ไปวันนี้ก็หลายอย่างครับมีความรู้หลายๆเรื่องเลยครับที่ชอบเป็นพิเศษก็ตอนแนะนำตัวแล้วก็ถามตอบนะครับกับวิทยากรก็ชอบแล้วก็ได้กินข้าวด้วยกัน ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆครับ ก็เรียนรู้หลายๆอย่างเลยครับได้รู้จักเพื่อนเพื่อนมากขึ้น ก็ได้รู้ธรรมชาติครับได้รู้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับได้รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยครับได้ค้นหาตัวเองว่าเป็นยังไงอยู่กับตัวเองมากขึ้น